สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออูสุพจน์ออโต้สวิตนะครับผมกับ ฟอร์ด เฟียสต้า เหมือนเดิม ก็คันเดิมที่ทำเครื่องไว้นะฮะ อ่า คันนี้ที่ทำเครื่องไว้นะครับ ตามสภาพ นะครับผม แล้วก็ทำแอร์ ระบบเกียร์นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เขารื้อ อ่า ที ซี เอ็ม ออกนะฮะ คือรื้อโมดูลของเกียร์ มอเตอร์ชุดโมดูลเกียร์ที่อยู่ข้างเกียร์นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ มองไม่เห็น เขารื้อออกมาแล้วกองไว้ในรถนะครับ ดีนะครับ มันยังเป็นของเดิมที่ไม่มีความเสียหาย แต่ผมแปลกนะครับ อ่า ทำเครื่องเสร็จแล้วนะ เอาไปวิ่ง คือจอไมล์ไม่ขึ้น ฟ้อง เอ บี เอส นะครับ ฟ้องรูปลื่นไถลนะ อ่า ฟ้องตัวรูปรถลื่นไถล แล้วก็ฟ้องการขึ้นลงทางชันนะครับ อ่า ฟ้องรูปไฟเครื่อง ไฟ เอ บี เอส โชว์ ไฟเครื่องยนต์โชว์ด้วยนะ เต็มหน้าปัดเลยทีเดียวเชียว <laughs> อ่า ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ปั๊ม เอ บี เอส นะฮะ โมดูลมันเสียนะครับ อ่า ถ้าไม่ใช่โมดูลเสียก็อาจจะโดนสลับนะครับ เพราะว่าผมดูใน อ่า ดูในเครื่องสแกนเนาะ มันจะดู อ่า เบอร์กล่องแล้วก็จับคู่กับปั๊มได้นะครับ มันจะจับคู่กันนะ ก็คือดูแล้วเบอร์มันไม่ตรงกันนะครับ มันคนละเบอร์ อ่า แต่ให้เจ้าของรถไปซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ สามลูกก็ใช้ไม่ได้นะ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนแกเอาเบอร์เฉพาะเอาเบอร์เนี้ยมาเนี่ย นะครับ อันนี้ที่ถอดออกจากรถนะ สนิมขึ้นหมดเลยเนี่ย อ่า จริงๆเขาเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็ได้นะครับ มันถอดได้ มันถอดแยกชิ้นออกได้นะครับ ไม่เกี่ยวกัน ถอดแยกชิ้นออกไปได้เนี่ย น็อตสี่ตัว คือมันซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้นะ แต่ก็ราคาสูงหน่อย แต่มันก็ยังถูกกว่าเราไปเปลี่ยนของใหม่นะ นะครับ มันเป็นทางเลือกนะครับ สำหรับ อ่า งบน้อยนะฮะ ก็มีร้านที่เขารับซ่อมนะครับ เพราะอย่างผมซ่อมไม่เป็น <laughs> นะครับ เราก็ต้องอาศัยคนที่เขามีความสามารถนะครับ เราจะทำเป็นอย่างเดียวทุกอย่างมันก็ไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าเราความรู้เราแค่นี้นะครับ แค่เราวินิจฉัยงานให้ตรง ส่วนอย่างอื่นเราก็ส่งก็ทำเฉพาะ อ่า ช่างที่เขาชำนาญงานนะฮะ นะครับผม เพราะผมก็มีขีดจำกัดของตัวเองนะครับ เราต้องยอมรับตัวเองนะฮะ สมองเรามาได้แค่นี้ครับ <laughs> นะฮะ อันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้ว ก็ พอเปิดกุญแจก็นี่ รีเซ็ตแล้วนะครับ ดับหมด แล้วก็ลอง test ใหม่นะครับ test อันใหม่ ลอง test ใหม่ แอร์ก็ยังเย็นดีอยู่ คันนี้คันที่ผมทำเครื่องนะครับ นี่นั่งไถฝาสูบเอาเองนะ นะครับทำตามสภาพ ฝาสูบทำเอง อ่าเสื้อสูบนั่งไถเอาเอง ไม่ได้ส่งลงกลึงเลยสักชิ้น ชาร์ปอ่าชาร์ปอกชาร์ปก้านก็ปรับเอาเองนะครับ ตัวนี้เพราะว่าอ่าอย่างคันนี้ถ้าทำที่นี่ก็คือมันจะเสียเวลาเยอะมากเลย เพราะว่าลุงผมแกไม่ยอมส่งลงกลึง แกให้ผมนั่งทำ <laughs> เอ บี เอส ก็ฟ้องหนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่รู้อะไรเดี๋ยว เข้าไปดูก่อน แมป ต่อวันวันหนึ่งเครื่องสแกนก็จะไม่ค่อยซ้ำหน้าเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีเจ็ดวันเจ็ดยี่ห้อเจ็ดตัวนี่ก็วันวันนึงก็อาจจะไม่ซ้ำกันนะ เล่นไปเรื่อยครับ เหมือนของเล่น พอเรารู้แล้วทีเราใช้หลายๆยี่ห้อเราจะรู้นะครับ ว่ายี่ห้อไหนถูก กับราคา ที่ อ่า น้อยๆนะครับ แต่ฟังก์ชันมันเยอะ อืม พอเซตนะครับเนี่ยมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ตอนแรกมันติดเยอะหลายดวงนะครับ แล้วก็ ไมล์ความเร็วไม่ขึ้นเลยนะ ลุงเขาก็เอาเรือนไมล์คันอื่นมาใส่นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะ เอาเรือนไมล์คันอื่นมาใส่อะ สตาร์ทแกบอกว่า เอาเรือนไมล์คันอื่นมาใส่นะครับ บิดสตาร์ทเงียบกิ๊บ ไม่ตอบสนองนะครับ บิดสตาร์ทเงียบกิ๊บ เหมือนมันจะคือระบบพวกนี้มันจะพ่วงกันหมดเลยกับระบบอ่า บี ซี เอ็ม Body นะครับ Control Position Sensor ก็ก็เคลียร์ออก มันจะฟ้องนะครับตัวหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าของของเราซื้อมือสองมาจะเป็นยังไง เราก็ลองเคลียร์ออกก่อน ถ้าเคลียร์ออกแล้วไม่มีโค้ดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ฟังตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันเหมือนออทูนนะ เนี่ยแค่จอมันเล็กกว่า นี่ไม่มีโค้ดละ ใช้ได้แล้ว ก็ทีนี้เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดูนะครับ แป๊บหนึ่งเคลียร์เคลียร์ของก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่อง ดับเครื่องปุ๊บมันจะโชว์แบบเยอะเลย เนี่ยมันจะโชว์ตัวนี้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 โอ้เต็มไปหมดนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็นปกติแล้ว มันจะโชว์แค่เฉพาะรูปเครื่องเวลาสตาร์ทมันก็จะดับ มันเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ พอเราเอาไฟเอาเอาโทรศัพท์ส่องเนี่ยมันจะกระพริบ แต่จริง ตาเรามองเปล่าเนี่ยมันติดปกตินะครับ ก็เหลือจะเบรกมือนะครับ บางคันเบรกมือ รถรุ่นใหม่ๆถ้าไฟเบรกมือติดทั้งๆที่เราเอาเบรกมือลงเนี่ย ต้องไปดูน้ำมันนะครับน้ำมันในกระปุก ในกระปุกเติมน้ำมันเบรกเนี่ยในกระบอกเบรกในรถเนี่ยว่ามันเต็มไหมถ้ามันเต็มแล้วแล้วเรายังแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ดึงเบรกมือไว้แสดงว่าระบบอ่า เอ บี เอส อะไรพวกนี้อาจจะมีปัญหานะครับ เพราะไฟรูปเบรกมือเนี่ยตัวเนี้ยมันจะพ่วงกันหมดเลยนะ เนี่ยเวลาเบรกมือก็ลงปกติแต่ถ้าเกิดว่า อ่า ระดับน้ำมันในกระปุกเติมน้ำมันเบรกในห้องเครื่องนะครับ ขาดมันก็จะติดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ถ้ามีระบบ เอ บี เอส ตัวนี้ก็จะทำงานด้วยนะครับ อันนี้ก็ดับปกติยังไงถ้าอย่างเงี้ยเซ็ตหมดแล้วยังไงไมค์ก็ขึ้นนะครับตอนแรกไมค์ไม่ขึ้นด้วยนะครับ เกียร์ก็จะเปลี่ยนมั่วไปหมดเลยนะครับ มันไปได้แต่มันอืดนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์กล่องเครื่องยนต์ อี ซี ยู มันไม่รับรู้นะครับว่ารถมันวิ่งนะ นะครับผม การทำงานมันก็อาจจะเพี้ยนไปนะครับอันนี้ก็เป็นรถ ปีสิบสามนะ ปีสิบสามถึงจะมันเป็นเรื่องนานมาแล้วแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีใช้กันอยู่นะครับแล้วก็ ระบบเกียร์มีปัญหาก็ซ่อมได้นะครับซ่อมง่ายหมดเลย ทุกวันนี้อะไรก็ สำหรับบางท่านก็อาจจะแพงเนาะ พวกก้ามชุดก้ามปูชุดคลัตช์มันก็เป็นหลายหมื่นนะครับสองสามหมื่นนะครับ ประมาณนะฮะราคากลางของ อ่า โอ อี เอ็ม นะครับถ้าเป็นแท้เลยเบิกแบบฟอร์ดเลยก็แพงมาก ก็จะมีทดแทนนะพวก โอ อี เอ็ม ผลิตเทียบแท้นะครับ คุณภาพก็ได้ ก็ผมก็เคยทำไปคันหนึ่งแล้วครับสั่งมา ชุดก้ามปูทั้งชุดนะครับลูกปืนลูกปืนคลัตช์แล้วก็ชุดคลัตช์นะฮะ เอ่อน่าจะประมาณสามหมื่นกว่านะครับ อันนี้คร่าวๆนะราคาคร่าวๆมันขึ้นอยู่กับแหล่งของสินค้าที่มาด้วยนะครับอะไร เอ่อ พวกเนี้ยถ้ารถ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าดูแลน้ำดีๆ oil cooler ไม่รั่วนะครับสังเกตถังพักน้ำนะครับถ้าเกิดมันเป็นนมอ่ะ เป็นนมแล้วก็เป็นน้ำขุ่นๆนะครับติดฝาหม้อน้ำนี่ ให้รีบนำรถเข้าร้านอ่า ทำเลยนะครับบางที oil cooler อาจจะรั่วถ้ามีเครื่องเดินสะดุดด้วยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับประเก็นฝาสูบเพราะว่าประเก็นฝาสูบแท้นี่จะบางนิดเดียวเองนะครับ ต้นเหตุส่วนมากก็จะเกิดมาจากบางคันก็เกิดเกิดมาจาก oil cooler บางคันก็เกิดปัญหามาจากพัดลมนะฮะพัดลมหม้อน้ำ ไม่หมุนครับหมุนมั่งไม่หมุนมั่งนะฮะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ oil cooler รั่วนี่ก็ อาจจะเกิดจากบางที อาจจะไขกรองแน่นเกินไปนะครับเกิดการกดทับ เพราะว่า oil cooler นี้ อ่าจะอยู่ขั้นกลางของระหว่างกรองน้ำมันเครื่องกับตัวเสื้อเสื้อสูบนะครับ บางทีเราไขแน่นเกินไปอาจจะรั่ว แต่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการผลิตของเขาก็ได้นะครับ การอายุการใช้งาน สังเกตน้ำนะครับ ถ้าเริ่มขุ่นๆนะ มีคราบน้ำมันเครื่องเกาะที่ในฝาหม้อน้ำนะครับ ในฝาที่เราเติมหม้อน้ำในถังพักอ่ะ ถ้ามีแบบเป็นคราบน้ำมันมีคราบขุ่นๆเกาะนะครับ oil cooler ท่านอาจจะมีปัญหาแล้วนะฮะ ให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้พยายามใช้ของแท้นะ อย่าไปใช้ของเทียมนะครับ ก็ของแท้ยังไงก็ดีกว่าครับ <laughs> ก็เดี๋ยวพาออกไปลองนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ <coughs> เอารถออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลองกัน ลองไปลองดูว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้ฟอร์ดมาใหม่หนึ่งคันนะครับ ลูกค้า ปรับอิน เดี๋ยวทำให้นะครับ เดี๋ยวลองรถแก้ไขปัญหารถก่อน งานทำรถขายเนี่ย รถพวกจำหน่ายเนี่ย ก็มันต้องเช็คให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตอนแรกจะไม่เตือนนะฮะว่าให้คาดเข็มขัดนะครับ ตอนนี้ เตือนแล้วไมล์ก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลข อ่าตัวเลขวัดระยะทางวัดว่า น้ำมันจะวิ่งได้กิโลนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ต้องคาดเข็มขัดก่อน อันนี้จะลองไม่ไกลนะครับ ลองแถวๆนี้แหละ เพราะว่าปกติถ้าพวกนี้ถ้ามันมีปัญหามันก็จะขึ้นเลยนะครับ โอ้เกียร์เปลี่ยนนิ่มดิ ก็เวลาไล่ลมเบรก ก็ไม่ได้ไปไล่ที่ล้อนะครับ ถอดอันเก่าออกเอาอันใหม่ใส่แล้วก็ ยังไม่ต้องขันน็อตแน่นนะครับ แล้วก็เดินมาย้ำเบรกนะครับ เหยียบช้าๆเรื่อยๆให้มันจมให้มิดนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกตามหัวน็อตที่บนบนปั๊ม เอ บี เอส นะ น้ำมันออกไหลค่อยๆให้มันไหลออกนะครับ ไขไว้พอแตะๆนิดนึงนะครับ พอเราเหยียบสักประมาณสักสิบครั้งนะครับ ขึ้นลงช้าๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆแล้วก็มาล็อกน็อตเลยนะครับ เราไม่ต้องมาไล่ที่ล้อก็ได้นะ อันนี้ก็เบรกปกติแล้วครับ สูง ปูดงอ โอ้ โอ้ไปโคตรมันเลย <laughs> โอ้อันนี้ขนาดเครื่องทำตามสภาพนะ ว้า โอ้ สุดยอด ปิ้ว <laughs> ใช้ได้ครับ มันเป็นรถที่ขับสนุกนะ ฟอร์ด เฟียสต้าเนี่ย แต่ก็ซ่อมโคตรสนุกเหมือนกันแหละ เวลาซ่อม <laughs> สนุกมันซ่อมสนุกจริงๆเนี่ยเวลามันมีปัญหานะครับ สนุกกับการเข้าๆออกๆ <laughs> ใช้ได้แล้ว เดี๋ยว ส่งงานนะครับ คันนี้ก็ขายได้แล้วนะ ถ้าแกยังไม่ได้ขายนี่ปั๊ม เอ บี เอส กว่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ยากนะ คันนี้ก็ขายได้แล้วนะ แกเป็นคนที่แบบว่าเอารถมานี่แป๊บเดียวก็ขายได้นะ ผ่านเรียบร้อยนะครับ คันนี้ รอรับรถ ก็ทำ เอ บี เอส ทำให้ไมล์มันขึ้นนะครับ ก็ใช้ได้ส่งงาน ลูกค้าซื้อน่าจะซื้อเงินสดหรือเปล่า งานพวกนี้นะครับ เราต้องทำให้มันใช้ได้ปกติเหมือนรถ ที่ใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ถึงจะจำหน่ายได้นะ รถแบบนี้ เราเวลารถพวกนี้มาบางคันนี่มาอะไหล่นี่ เครื่องนี่เป็นกองๆแบบบางทียัดอยู่ในรถมานะครับ มาเป็นชิ้นเลยนะ ผมก็ต้องมาทำให้มัน สามารถวิ่งได้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ทำทุกอย่างครับ นี่ครับกินก๋วยเตี๋ยว หาที่จอดยากมากเลยก๋วยเตี๋ยวโหระพาเนี่ย <laughs> บางทีก็ จอดไกลนะครับ เดิน บางทีบางคนแบบเดินไกลก็โอ้ยไม่เอาแล้ว เดี๋ยววนมาอีกสักรอบ <laughs> บางทีก็เออเดินเอาหน่อย หาที่จอดลำบากครับช่วงนี้เที่ยงด้วย พักเที่ยงแล้ว ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะครับ ปกติ เพราะว่า อ่าถ้าของมาไม่มีปัญหาอะไรก็ดีไปนะครับ ถ้าของมามีปัญหาก็ต้องถอดไปเปลี่ยนนะ แต่ เอ บี เอส ตัวนี้นี่ผมสั่งมาเองนะครับ อ่า ไม่ใช่เจ้าของรถสั่งนะครับ แกหาไม่ได้แล้วนะครับ แกให้ผมสั่งให้ ผมก็มีแหล่งของผมนะครับ ถอดจากรถเลย นะฮะ ผมก็ให้แกหาไปจนแบบว่าสุดของแกแหละ แล้วผมก็ แล้วแกก็บอกว่าถามว่ามีไหม ถ้ามีก็เอามาเลย <laughs> เนี่ยครับ เวลาเราทำงานกับคนรั้น เราก็ต้องปล่อยให้แกรั้นไปให้จนสุดนะครับ แล้วเราค่อยว่า ทีนี้ พอแกหาไม่ได้แล้ว แกก็ต้องมาเอา ก็ต้องให้เราหาให้นะครับ ราคาก็พอๆกันแหละครับ ที่แกหามาก็ไม่ต่างของผมแล้วครับ เพราะว่าผมไม่เคยบวกอะไรนะ ผมทำเอาค่าแรงผมก็รวยแล้วครับ <laughs> ทุกวันนี้อะไรมันเช็คได้หมดครับ มันแต่คือว่า เช็คได้เจ้าของซื้อมาก็จริงนะฮะ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็เสียค่าแรงสองต่อนะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนซื้อมา ของผมนี่เอามาแล้วใช้ไม่ได้ ผมก็ไม่เคยคิดเงินนะครับ เพราะว่าเราจัดของเองอะไรเองนะฮะ อ๋ออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติ อ่า สายตามองนี่ไม่กระพริบนะครับ แต่กล้องส่องมันจะกระพริบนะ กล้องส่องจะกระพริบ ตัวเลขก็ขึ้นปกติแล้ว ตอนแรกตรงนี้จะเป็นขีดเลยนะครับ ไม่มีตัวเลขขึ้น ใช้ได้หมดแล้ว ก็ ขอบคุณ ขอบคุณ สมองอีกหนึ่งสมองนะในการวิเคราะห์งานนะครับ ถ้าเราไม่มีสมองอีกหนึ่งสมองมาช่วยวิเคราะห์งาน เราก็จะโง่อย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ นะฮะต้องพัฒนานะครับ อาชีพช่างงานบริการ ความอดทนก็ต้องสูงนะครับ คนนู้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน เราต้องยอมรับนะฮะอดกลั้นอดทนนะครับผมมีปัญหาเราก็แก้ไปนะครับ จนสุดความสามารถ ผมแก้ปัญหาทำไม่ได้ ผมไม่เคยคิดเงินนะครับ พอรถลูกค้าเอามาให้เช็คเสียเวลานะครับ พอเราทำไม่ได้ ผมก็ไม่เคยคิดเงินนะ เพราะว่าเราต้องนึกถึงเขาใจเขาใจเรานะครับผม บางทีลูกค้าก็เข้าใจนะครับ เขาก็ให้เสียค่าเวลานะฮะ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ อันนี้ก็มาอู่พวกกันแวะสักแป๊บหนึ่งมานั่งเมาส์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับบ้านนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ